สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลัก10บนนะครับบวกหลัก10ล่างนะครับ เป็นสูตรตัวเดียวมาทั้ง2หลักนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง2สูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรคำนวณก็มีเยอะมากมายหลายสูตรนะครับแต่ละสูตรก็อาจจะเข้าอาจจะหลุดได้เหมือนกันดังนั้นท่านผู้ชมก็เลือกนะครับเลือกสูตรที่ตัวเองชอบเอาไปเป็นแนวทางนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง2สูตรกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบน3ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยท้ายบวกหลักร้อยหน้านะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวกหลักสิบท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับตัวเด่นตัวเดียวตัวนี้นะครับมาทั้งหลักสิบบน มาทั้งหลักสิบล่างนะครับ เน้นหลักสิบอย่างเดียวนะครับมีอยู่2หลักนะ10บนกับ10ล่างเท่านั้น สูตรที่2ใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้ง บวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบหน้าครั้งที่2บวกหลักสิบท้ายครั้งที่1 3ครั้งบวกหลักสิบท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ บวก4คงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับมาดูสถิติที่ผมทำไว้ย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก19658สูตรที่1นะครับ ได้เลข5สูตรที่2ได้เลข5ตัวเลขชนกันนะครับชนกันที่เลข5มาดูว่าเลข5มันจะเข้า10บนหรือจะเข้า10ล่างนะครับเราเน้นหลัก10อย่างเดียวนะครับ งวดแรกนะครับ เลข5นะครับมันออก19658นะเลข5อยู่ที่หลัก10ล่างนะครับ งวดแรกนะครับ งวดแรกนี่เข้าเลขท้าย2ตัวล่างนะครับเลข5งวดแรกเข้าหลัก10ล่างนะครับ มาดูงวดถัดมา ทั้ง2สูตรคำนวณได้เลขเดียวกันคือได้เลข4กับได้เลข4ดังนั้นเลข4ท่านผู้ชมไม่ต้องไปมองหาหลักอื่น ให้คิดไว้อย่างเดียว ว่ามันจะมา10บน กับ10ล่างเท่านั้นนะไม่เกี่ยวหลักอื่นนะครับ งวดนี้มันออก51947ใช่ไหมครับเลข4นะครับมาเข้าหลัก10ล่างอีกนะครับ นี่หลัก10ล่าง เข้า2งวดติด แล้วก็ชนกันด้วยนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่1คำนวณได้เลข1สูตรที่2คำนวณได้เลข9ถ้าตัวเลขไม่เหมือนกันแบบนี้นะครับถ้ามันคำนวณได้คนละตัว ท่านผู้ชมก็ต้องคิดไว้เลยว่าตัวหนึ่ง มันจะมา10บนตัวหนึ่งมันจะมา10ล่างนะเอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะแล้วนะครับ เอามาดูว่ามันเข้าทางไหนนะครับรางวัลออก41192นะครับ เลข1ตัวนี้เห็นไหมครับมาเข้า10บนนะครับเลข1เข้า10บนถึงแม้มันจะเข้าหน่วยบนด้วยเราก็ไม่นับนะครับ สูตรที่2เลข9มาเข้าหลัก10ล่างนะครับ92นี่ก็ถูกทั้ง2สูตรเลยนะครับ10บน10ล่างนะครับ ในสูตรเดียวกันนะครับมาดูงวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลข1กับเลข1ได้เหมือนกันดังนั้นมันจะมาทางเดียวนะครับ มันจะไม่เข้า2ทางนะครับผมมาดูว่ามันเข้าทางไหนนะครับมันออก41780เลข1เข้าที่10บนงวดนี้เข้า10บนนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันชนได้เลขเดียวนะครับดังนั้นมันก็มาแค่ทางใดทางหนึ่ง มาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่1กับสูตรที่2ได้เลขเดียวกันคือได้เลข5มาดูว่าเลข5มันจะเข้าบนหรือจะเข้าล่างนะครับ ออก6 5 2 5 5งวดนี้พิเศษหน่อยนะครับผมเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับ ผิดสีนะครับ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับดังนั้นเลข5มาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับนี่ มาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข7งวดนี้ได้ตัวเลขเดียวกันนะมาดูว่าเลข7ตัวนี้ จะมาบนหรือจะมาล่างนะครับ ผลรางวัลออก8 7 3 7 3โอ้มันเข้าบนเข้าล่างอีกนะครับ7 10บน แล้วก็7 10ล่างนะครับ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะเหมือนกับเลข5งวดก่อนเลยนะครับ งวดก่อนเลข5ก็มาบนมาล่าง งวดนี้เลข7ก็มาบนมาล่างนะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับสูตร ที่1ได้เลข9สูตรที่2ได้เลข0ตัวเลข ไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องคิดเอาไว้อย่างที่ผมบอกว่าตัวหนึ่งมันจะมา10บน ตัวหนึ่งมันจะมา10ล่างนะครับมาดูว่ามันเข้าทางไหนนะครับ รางวัลออก907 99เห็นไหมครับเลข9ตัวแรกนะครับมาเข้าในหลัก10ล่างเห็นไหมครับ9ตัวแรกเข้าใน10ล่าง นี่นะครับ ส่วนเลข0นะครับในตัวที่ในสูตรที่2จะเข้า10บนเห็นไหมครับ0เข้า10บน ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับอยู่ที่หลัก10อย่างเดียวนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่1กับสูตรที่2คำนวณได้เลขเดียวกันคือได้เลข7มาดูว่าเลข7มันเข้าบนหรือเข้าล่างรางวัลออก90671เลข7ทั้ง2สูตรมาเข้าหลัก10ล่างนะครับ มาเข้าหลัก10ล่าง อันนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะครับท่านใดที่ชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมมันค่อนข้างแม่นนะครับแม่นในหลัก10ไม่บนก็ล่างเท่านั้นมาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรที่1คำนวณได้เลข6สูตรที่2คำนวณได้เลข1มีตัวเลข2ตัว เราก็ต้องแบ่งตัวหนึ่งไป10บนแบ่งตัวหนึ่งไป10ล่างนะครับแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนจะมาอยู่10บนมา10ล่าง เราก็ต้องไปเทียบสูตร10บน10ล่างอีกทีนะครับ รางวัลออกนะครับ 0 1 9 6 5ไหมครับ สูตรที่ 1 เลข6นะครับมันมาเข้า 10 ล่างนะครับเลข6 เลข6นี่มาเข้า 10 ล่างนะครับถูกเป็นสูตรแรก สูตรที่2นะครับเลข 1 ตัวนี้ มาเข้า 10 บนนะครับสูตรที่ 2 มาเข้า 10 บน สรุปแล้วก็เข้าทั้ง 10 บนเข้าทั้ง 10 ล่างนะครับ นี่ถ้ามันไม่ชนกันแบบนี้นี่ ฟันธงไว้เลยตัวหนึ่งมาบนตัวหนึ่งมาล่างนะครับ สถิติก็ถือว่าเข้าดีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งวดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะว่า 10 บนบวก 10 ล่างสูตรที่มีตัวเดียวนะครับ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับทั้งสูตรที่ 1 และสูตรที่2ครับ มาดูสูตรที่ 1 ก่อน สูตรที่ 1 นะครับ หลักแสนบวกกัน 2 ครั้ง 8 8 16 บวกหลักร้อยบน 3 ครั้งก็ได้เลข 0 บวกหน่วยบนเลข 9 บวก 10 ล่างเลข 6 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 เลข 5 บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่ 2 เลข 1 บวกเลข 8 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 2 เลข 8 นะครับ แล้วจะบวกเลข 2 บวก 2 คงที่ 16 บวก 9 ได้ 25 25 บวก 6 ได้ 31 31 บวก 5 36 36 บวก 1 37 37 นะก็เป็น 47 นะ ได้เลข 7 สูตรที่ 1 ได้เลข 7 นะครับ ได้เลข 7 ท่านผู้ชมคิดว่า 7 มันจะมา 10 บน หรือ 7 มันจะมา 10 ล่าง อันนี้ท่านผู้ชมมาไปพิจารณาเอาเองนะครับ ไปดูสูตรที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับว่า 7 มันอยู่ทางไหนนะครับ ไม่น่าจะยากนะครับ มาดูสูตรที่ 2 นะมาดูสูตรที่ 2 ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่ 2 หลักแสนเลข 8 บวกกัน 3 ครั้งนะครับ 3 8 24 บวกหน่วยบนเลข 9 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 2 เลข 8 บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 1 3 ครั้ง 3 6 18 บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 2 2 ครั้ง 8 8 16 8 8 16 สูตรนี้จะบวก 4 บวก 4 คงที่นะครับ 24 บวก 9 นะครับได้ 33 33 บวก 8 ได้ 41 41 บวก 18 เป็น 59 59 59 มาบวกอีก 20 5 6 7นะครับ79นะครับ79ได้เลข9นะครับ เอานับอีกทีเดี๋ยวเผื่อผิดนะครับ24บวก9ก็ได้33 33บวก8เอาใหม่นะครับ24บวก9 33 33บวก8ได้41 41บวก8ก็เป็น49 49ก็เป็น59 5 6 7ถูกต้องนะครับ ได้เลข79ได้เลข9นะครับ ได้เลข9สูตรที่2ได้เลข9ดังนั้นตัวเลขทั้ง2สูตร มันไม่ชนกันแบบนี้นะครับมันมาอย่างละตัว นั่นก็ต้องหมายความว่า ตัวหนึ่ง มันจะมา10บนตัวหนึ่งมันจะมา10ล่างอันนี้เราก็ต้องไปตัดสินใจเอาเองนะครับว่า จะเอาเลข7ไปไว้10บนหรือจะเอาเลข7ไปไว้10ล่าง หรือจะเอาเลข9ไว้10บนหรือจะเอาเลข9ไว้10ล่างนะครับมันก็ไม่น่าจะยากนะมันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็เอามาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับนะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แนวทางก็ยังมีอีกหลายสูตรนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็สูตรใหม่ๆก็มีค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นใครชอบแนวทางสูตรคำนวณ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับสูตรใหม่ๆก็ลงให้ดูทุกวันนะครับ ใครชอบสูตรไหนเลือกเอาเลยนะครับเลือกเอาเลย เดี๋ยวไปรอลุ้นในวันที่16นะครับว่าจะมีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับ ลุ้นอย่างเดียวขอให้มันมาแล้วกันสูตรที่ลงให้นะครับ เอาคลิปนี้นะครับก็ฝากเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกที่นะครับ จะลงสูตรไหนให้ก็อย่าลืมรอติดตามรับชมนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ